สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวช็อกโกการ์ตูนลายไอมดแดง ขนมเก่าของไทย หากข้อมูลไม่ครบถ้วน หรือเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถแสดงความเห็นที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเพิ่มการติดตามช่องและคลิปใหม่ๆที่จะมาในครั้งต่อไปด้วยครับ ถ้าทุกคนกดกันแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ ขนมช็อกโกการ์ตูนลายไอมดแดง ขนมเก่าไทยในอดีต ขนมนี้นะครับจะผลิตโดยบริษัทเอเชียจัมโบ้อินดัสทรีจำกัด สำหรับปีพศที่ผลิตเนี่ยไม่ได้มีระบุไว้ครับ และผมพยายามหาข้อมูลแล้ว แต่ก็ยังไม่มีครับและยังไม่เจอ แต่ถ้าผมนึกเอาอ่ะ มันเป็นช่วงตอนผมเด็กๆครับ ผมคิดว่าน่าจะช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ อาจจะบวกลบอยู่ประมาณช่วงนั้นครับ ไม่เกินนั้น และถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถแสดงความเห็นที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ กล่องขนมสำหรับกล่องขนมนี้นะครับ จะมีขนาดโดยประมาณ สิบหกคูณสิบคูณห้า เซน ลักษณะกล่องนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนครับ จะเป็นกล่องใสพลาสติกใส แล้วก็จะเป็นสีแดงครับ เป็นเส้นสีแดงอยู่ด้านหน้ากล่อง แล้วก็เขียนครับคำว่าช็อกโกการ์ตูนอันละห้าบาท ก็คือชิ้นหนึ่งครับช็อกโกการ์ตูนนะครับชิ้นละห้าบาท ด้านข้างของกล่องนะครับ รอบๆด้านเนี่ยก็จะเป็นดาวแดงครับ เล็กๆครับ อยู่รอบๆด้านหลังครับก็จะไม่มีอะไรครับ ใส ซึ่งในหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ชิ้นครับที่บรรจุอยู่ แต่ว่าผมได้เอาออกไปบ้างแล้วครับ ก็เลยเหลือประมาณเท่านี้ครับ เวลาเปิด เราก็เปิดจากด้านหน้าออกมาครับ แบบนี้ เวลาเขาติดเทปนะครับ ติดเทปปิดเนี่ย เขาจะติดนะครับ ตามรอยเทปครับที่เห็นก็คือ เขาจะปิดไว้ตรงนี้ครับ ด้านบนและด้านล่างครับ ปิดแค่สองที่ จะไม่ปิดด้านข้าง ขนม ขนมช็อกโกการ์ตูนเนี่ยนะครับ ชื่อก็บอกอยู่ครับว่าช็อกโก้ก็คือช็อกโกแลตครับ ซึ่งจะเป็นช็อกโกแลตอยู่ด้านในตัวพลาสติกนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเปิดนะครับ ก็คือเราจะเปิดจากมุมใดมุมหนึ่งก็ได้ครับ เปิดออกมาปึ๊บ ด้านในก็จะมีช็อกโกแลตอยู่ครับ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันนานแล้วอะครับ ช็อกโกแลตมันก็เลยเป็นเกล็ดไปหมดแล้ว ด้านในอะมันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมันจะมีแท่งช็อกโกแลตอย่างเงี้ยครับ ไอ้แท่งเสียบช็อกโกแลตอยู่แบบนี้ แล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตรูปตามตัวพลาสติกของตัวที่มันหุ้มไว้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพวกรูปไอ้มดแดงต่างๆนะครับ ด้านหน้านะครับของตัวหุ้มนะครับ ตัวพลาสติกนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปไอ้มดแดงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น วี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็จะเป็นพื้นหลังนะครับ สีฟ้ามีรูปดาว ด้านหลังครับ ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ เขาก็จะบอกครับว่าเป็นช็อกโก้การ์ตูน ส่วนประกอบสำคัญมีอะไรบ้างครับ ผลิตโดยบริษัทเอเชียจัมโบ้อินดัสทรีจำกัด น้ำหนักนะครับ สิบ กรัม แต่ด้านหน้าครับ เขียน เขียนตรงนี้ว่า สิบห้า กรัมเนี่ย สิบห้า จี ก็คือ สิบห้า กรัมครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจครับว่าอันไหนมันถูกนะครับ สิบหรือ สิบห้า กรัม ขนาดของตัวพลาสติกนี้นะครับ ขนาดโดยประมาณ ห้าจุดเจ็ด คูณ เก้าจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดห้า เซน สำหรับลายของตัวช็อกโกการ์ตูนเนี่ยนะครับ ผมไม่มีข้อมูลครับว่ามันมีทั้งหมดกี่แบบครับ แต่เท่าที่ผมสะสมมาได้เนี่ย ก็จะมีทั้งหมด แปด แบบครับ ตามภาพนี้เลยครับก็จบลงไปกันแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวขนมช็อกโก้การ์ตูน ลายไอ้มดแดง ขนมเก่าของไทย และการรีวิวของสะสมของผมในครั้งต่อไปนั้นจะเป็นอะไร ขอติดตามกันต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามและการรับชม สวัสดีครับ